โครงการประกันรายได้ข้าวปี 3 ปี 64/65 รอบที่ 1 ช่วยชาวนา 5 ล้านครัวเรือน นบข.ไฟเขียวประกันรายได้ข้าวปี 3 แล้วครับข่าวดีสำหรับชาวนา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าว หรือว่านบข.ในการประชุมครั้งที่ 2/64 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้มีมติที่ประชุมเห็นชอบให้ดำเนินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 รอบที่ 1 แล้วครับโดยโครงการนี้เกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ประกันรายได้ข้าวราคาความชื้นไม่เกิน 15% ไม่เกินครัวเรือนละ 40 ไร่ ยกเว้นข้าวเจ้าไม่เกิน 50 ไร่ โดยจะชดเชยเป็นจำนวนตันครับ ในแต่ละชนิดข้าว ดังนี้ครับข้าวเปลือกหอมมะลิราคาประกัน 15,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ราคาประกัน 14,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าราคาประกัน 10,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีราคาประกัน 11,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ตัน และข้าวเปลือกเหนียวราคาประกัน 12,000 บาทต่อตัน ครัวเรือนละไม่เกิน 16 ตัน ซึ่งเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับชดเชยเงินประกันรายได้ข้าวจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 64/65 รอบที่ 1 ในวันที่ 1 เมษายน ถึง 31 ตุลาคม 2564 นี้ครับ ยกเว้นภาคใต้จะเป็นระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ครับโดยในกรอบระยะเวลาการขึ้นทะเบียนในแต่ละพื้นที่ให้เป็นไปตามประกาศของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ส่วนการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตั้งแต่เดือนตุลาคม 64 ถึงเดือนพฤษภาคม 65 จะมีการประกาศทุกวันศุกร์ ซึ่งงวดแรกเริ่มวันศุกร์ที่ 15 ตุลาคม 2564 ครับซึ่งจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 63/64 และระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวก่อนวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ครับและงวดสุดท้ายจะประกาศในวันศุกร์ที่ 27 พฤษภาคม 2565 สำหรับเกษตรกรที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2565 รวมจำนวน 33 งวดด้วยกันสำหรับเงินประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวรอบที่ 1 ปี 64/65 นี้ครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าสำหรับโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวรอบที่ 1 สำหรับปีการผลิต 64/65 ครับนบข.อนุมัติแล้วช่วยชาวนา 5 ล้านครัวเรือนซึ่งเน้นย้ำเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับชดเชยจะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 64/65 รอบที่ 1 ในระหว่างวันที่ 1 เมษายนถึง 31 ตุลาคม 64 ครับยกเว้นภาคใต้จะต้องเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนระหว่างวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ ซึ่งหากเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนปี 64/65 อย่าลืมไปขึ้นทะเบียนตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดเพื่อให้ได้รับเงินชดเชยโครงการประกันรายได้ข้าวรอบที่ 1 ปี 64/65 นี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ปลูกข้าวชาวนาทุกๆท่านนะครับฝากกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าสาระน่ารู้อัปเดตที่เป็นประโยชน์ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้นะครับขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ